สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเริ่มต้น หรือทำการ Default Setting ให้กับ Optima e-Mid-Drive-Kit หรือชุดคิทอัปเกรดเสือภูเขาไฟฟ้า เพื่อให้ใช้งานได้เป็นไปตามมาตรฐานที่ถูกต้อง โดยมีขั้นตอนการตั้งแบบง่ายๆไม่กี่ขั้นตอน ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย สำหรับชุดคิทอัปเกรดเสือภูเขาไฟฟ้า Optima e-Mid-Drive-Kit ที่เป็นสินค้าใหม่แกะกล่อง หลังจากที่ได้ทำการติดตั้งเข้าไปอยู่บนจักรยานเสือภูเขาเรียบร้อยแล้ว คุณจำเป็นจะต้องทำการตั้งค่าเริ่มต้นเชิงลึก หรือการทำ Default Setting ก่อนการใช้งานจริง เนื่องด้วยในส่วนของสมองกลที่ควบคุมการทำงานของมอเตอร์นั้น ถูกตั้งค่ามาจากโรงงานโดยยึดมาตรฐานควบคุมความเร็วของจักรยานไฟฟ้าในยุโรป หรือ European Standard อยู่ที่ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามในประเทศไทยนั้นยังไม่มีกฎหมายควบคุมความเร็วของจักรยานไฟฟ้า เราจึงจำเป็นจะต้องตั้งค่าเพื่อให้ชุดมอเตอร์ทำงานได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังต้องทำการตั้งค่าขนาดล้อ เพื่อให้เซ็นเซอร์สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำ รวมไปถึงหน่วยการวัดความเร็วเป็นกิโลเมตร รวมไปถึงอื่นๆอีกด้วย โดยการตั้งค่าเราจะเริ่มต้นจากการกดปุ่ม power และ I พร้อมกัน ค้างไว้ ห้า วินาที และปล่อย ระบบจะเข้าสู่โหมดการตั้งค่าเชิงลึก กดปุ่ม I สี่ ครั้งแบบต่อเนื่อง หน้าจอจะขึ้น ดี หนึ่ง ในส่วนนี้จะเป็นการตั้งขนาดล้อ โดยการกดปุ่มบวกหรือลบ เพื่อเป็นการตั้งค่า สำหรับเสือภูเขา ยี่สิบหก นิ้ว ให้ตั้งเป็น ยี่สิบหก และเสือภูเขา ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ให้ตั้งที่ตัวเลข ยี่สิบเจ็ด เมื่อตั้งเสร็จแล้วกด I เพื่อตั้งค่าในส่วนต่อไป หน้าจอจะขึ้น ซี ซี ให้ตั้งค่าอยู่ที่เลข หนึ่ง เท่านั้น หลังจากนั้นให้กด I อีกครั้ง หน้าจอจะขึ้น ศูนย์ ศูนย์ แต่ให้สังเกตที่หน่วยความเร็วระหว่างคำว่า ไมล์ต่อ H หรือ เค เอ็ม ต่อ H ให้ตั้งค่าเป็น เค เอ็ม ต่อ H เพื่อแสดงผลเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเสร็จแล้วให้กด I อีกครั้ง หน้าจอจะขึ้น ศูนย์ หกจุดศูนย์ ให้ตั้งค่าเป็น on เท่านั้น หลังจากนั้นให้กด I อีกครั้ง หน้าจอจะขึ้น เอส ดี หรือความเร็วสูงสุดที่มอเตอร์สามารถส่งกำลังช่วยได้ ให้ตั้งเป็น สี่สิบห้า เพื่อให้มอเตอร์สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ กด I อีกครั้งเมื่อเสร็จ หน้าจอจะขึ้น A ให้ตั้งค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เท่านั้น กด I อีกครั้ง หน้าจอจะขึ้นสัญลักษณ์คล้ายตัว M ให้ตั้งเป็น E U R กด I อีกครั้ง หลังจากนั้นให้ทำการรีเซ็ตเครื่องโดยการกดปุ่ม Power เพื่อปิดเครื่อง เมื่อทำการตั้งค่าข้างต้นทั้งหมดก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ โดยการตั้งค่านี้จะเป็นการตั้งค่าเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คุณไม่จำเป็นจะต้องตั้งค่าในการใช้งานแบบนี้อีกในครั้งต่อๆไป หากคุณมีข้อสงสัยในการตั้งค่ากรุณาติดต่อร้านตัวแทนจำหน่าย เพื่อช่วยในการตั้งค่าดังกล่าวให้กับคุณ อย่างไรก็ดี หากคุณซื้อและติดตั้งชุดคิทผ่านร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ทางร้านจะเป็นผู้ตั้งค่านี้มาให้คุณแล้ว โดยคุณไม่จำเป็นจะต้องทำเอง